I'm Maria.
Okay.
เอ๊ะ รถของเล่นนี่เกี่ยวของหวานไข่ไก่
ครับ
ขออาหาร ที่ Fordec นี้พวกเราก็รวบรวม ขออาหาร ข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็มี ของหวานน่ารักทุกท่านเลยค่ะ ไม่ว่าต่างชาติหรือว่าภายในบ้านเราก็มิตรภาพเนาะ Welcome to Thailand น่ารักมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติมากเลยที่ได้ มาดูแลเด็กนะคะ มาดูแลเด็กที่แบบ